เอ่อเมื่อกี้เราป้องกันตัวนะครับแบบเอ่อมือเปล่าไปแล้ว
ครับ
คือคนโจมตีมาก็มือเปล่าเราก็มือเปล่าแล้วถ้าเกิดในกรณีที่คนที่เข้ามาทำร้ายเราเนี่ยเขามีอาวุธเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
เราจะป้องกันตัวยังไงแล้วก็ท่าทางในการป้องกันเนี่ยยังเหมือนกันอยู่ป่ะฮะ
อืม
ยังคล้ายๆกันอยู่ครับจะใช้พื้นฐานเดียวกันในการในการปัดป้องอาวุธนะครับ
ครับผม
ค่ะ
สิ่งสำคัญเลยคือต้องมีสติ
อืม
แล้วก็ใจกล้าพอสมควรที่จะ
อืม
ที่จะ สู้กับอาวุธของเขาครับ
อืมครับ
เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับว่า
ครับผม
พื้นฐานยังไงนะครับถ้าเกิดถูกตีมาเขาตีมาเราไม่พร้อมที่จะสู้เขา
อืม
ผมแนะนำอย่าสู้โดยเด็ดขาดถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆนะครับสมมติเขาตีมานะครับเรา
ค่ะ หักไปเลยโอ
เลี่ยงที่จะ
อ๋อ
้
ไม่ปะทะกับเขาดีที่สุดนะครับหรือถ้าในกรณีที่
อ๋อ
เราเราพร้อมที่จะปะทะนะครับสมมติเขาตีมานะครับ
ค่ะ โอ้
เราสามารถ
อืม ลักษณะรูปแบบก็ยังคล้ายๆกันอยู่คือเหมือนกับจะเป็นวงกลมนะฮะ
ใช่ครับการเคลื่อนที่การเคลื่อนที่ไปในทางวงกลมนะครับเพื่อที่จะย้ายแรงคู่ต่อสู้ให้
อืม อ๋อ
ไม่โจมตีเราได้ง่าย
เหมือนจุดศูนย์ถ่วงเขาให้ให้เปลี่ยนจุดศูนย์ถ่วงเขาแล้วให้เขาล้มลง
ครับ ครับ
ก็คือยังใช้ท่าเดิมอยู่เหมือนกับตอนแรกที่เราซ้อมอะเนาะอืม
คล้ายๆนะคล้ายๆเพียงแต่ว่าเราต้องหาจุดปะทะ
ต้องระวังให้มากกว่าเดิมอืม
ระวังระยะของอาวุธแล้วก็เปลี่ยน
ใช่ครับ
อืม
จุดปะทะในการเออ
เปลี่ยนจุดปะทะของคู่ต่อสู้ครับ
โอ้โห
อืม
งั้นเดี๋ยวผมขอลองตีน้องพลอยสักทีได้ไหมฮะ
ว่า ฮะ
ได้ครับอ่ะเชิญครับอ่าน้องพลอย
ช้าๆนะคะ
อ่ะสมมติ
ช้าๆเลยนะครับ
เดินมา
อ่าตีมาเอาแขนกันไว้
ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยปุ๊บ
เคลื่อนที่เป็นวงกลมครับ
แล้วก็
หมุน
หมุนตัวปุ๊บ
โอ้ย
โอ้ยเล็บ
เออควรควรทำไม เฮ้ย
ปุ๊บไปเลยอ่าถูกต้องครับดีครับปุ๊บปุ๊บ แค่เราหมุนตัวเนี่ยแล้วประคองประคองเขาเนี่ย
ท้ายทอย
ค่ะ
เขาจะ เสียการทรงตัวไปเอง
อ๋อ
ครับ
ปึ๊บ
ถูกต้องชกหนึ่งโอ้
อ่ะพี่ปาลองกับครูไหม
อ่ะลองดูให้ครับ
ปึ๊บ ดีครับ ใช่ครับ ลง ชก
ว้า
ดีครับ
โอ้โห เท่สุด
เยี่ยมเลย อันนี้ก็ดูจากพื้นฐานที่เวลาเราโดนจับเนี่ยไม่ต่างกันเลย
อ๋อ
ๆค่ะ
อืม
ครับมีการเคลื่อนไหว
อืม
เป็นวงกลม อันนี้คือพื้นฐานเริ่มจากพื้นฐานเนี่ยพอเป็นท่าที่สูงขึ้นสูงขึ้นไม่หนีจากไปจากท่าพื้นฐานมาก
อืม ก็อย่างทุกอย่างที่ทุกอันเลยนะศิลปะการต่อสู้ทุกตัวคือไม่ใช่ทำครั้งเดียวได้
ครับ ครับ
มันต้องทำซ้ำฝึกซ้อมบ่อยๆ
อืม
ใช่
ใช่
นะครับ
ครับใช่ครับ
ต้องให้ชิน
เออ
ทำซ้ำทำถี่ทำบ่อย
กับแต่ละท่า
อืม
อันนี้มันจะเกิดความเคยชิน
อืมครูคะแล้วถ้าสมมติว่าคนร้ายเขาเข้ามาแล้วอาวุธของเขาเป็นของมีคมอย่างเงี้ยพลอยจะป้องกันตัวเองยังไงบ้างอะคะ
มันก็มีการวิธีการที่เราจะหลบหลีกครับ หรือว่าหลีกเลี่ยงการ
อืม
การ
การถูกทำร้าย
การถูกทำร้าย
อืมค่ะ
นะครับ คืออาวุธเนี่ยถ้ามีคมเนี่ยเราสามารถปัดได้แต่เรา
อืม
จับไม่ได้
ก็คืออย่าไปโดนมัน
วิ่งวิ่งหนีได้แต่เราจับมันไม่ได้
อ๋อค่ะ
ครับ
อืม
คือเราต้องเอ่อหลีกเลี่ยงการ ที่จะเผชิญหน้ากันนะครับแต่
ค่ะ
อืม
ในกรณีที่ถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็มีวิธีที่ทำยังไงที่เราจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์
อืม อืม อืมอืมอืม
ครับผม
อืม
เดี๋ยวผมจะลองสาธิต
อ่ะโอเคมา
นะครับ ในขณะที่ คนร้ายนะครับมีอาวุธเป็นมีด
ค่ะ
ก่อนเราเห็นแล้วเนี่ยว่าเป็นอาวุธด้วยสัญชาตญาณนะครับเราจะไม่ยืนนิ่งอยู่แล้วพอเห็นเขาชักมีดมาแล้วเราวิ่งหนี
อืม
อย่าปัดที่คมมีดนะครับ
เพราะเราจะบาดเจ็บเอง
อันนี้คือต้องผ่านการฝึกฝนมานะพอเห็นเขาชักมีดมาเราก็
ค่ะ อืม
ปัดแล้วออกเลย
คือปัดที่แขนหรือว่าที่ศอกหรือว่าที่ตรงไหนคะ
ที่มือที่แขน
ได้หมด
ได้หมดครับแต่ในขณะที่ตัวเราจะไม่อยู่นิ่งเขาแทง
อืม
ค่ะ
มา อาจจะไม่พ้นนะครับแทงมา
อืม อืม
อืมต้องมีการฉากการมูฟเกิดขึ้น
ตัวเราก็ มุฟหนีไปด้วยครับ
สิ่งแรกที่ต้องทำเมื่อเผชิญหน้ากับผู้ร้ายคือ ตั้งสติ ระงับความกลัวและควบคุมจิตใจให้มีความกล้า ใช้ไหวพริบในการหลอกล่อให้ผู้ร้ายเผลอ เพื่อหาทางเอาตัวรอดและโต้กลับ
ถ้าเกิดอย่างนี้ในกรณีที่แบบอย่างเงี้ยเขามาแทงแต่เกิดแบบ โดนจี้อ่ะเออ
โดนจี้ ในกรณีที่ถ้าอาวุธมันมาถึงตัวแล้วนะครับหนึ่งอย่าตกใจ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะเราอาจจะหนึ่งเลยคือเบี่ยงเบนความสนใจของคนร้ายก่อน
อืม
ถ้าคนร้ายเขาต้องการทรัพย์สินนะครับเราอาจจะพูดคุยเจรจาในตอนเขาเผลอ
ค่ะ อ๋อ
อื ม
เราก็สามารถ ออกไปได้
อ๋อส่วนใหญ่
ค่ะ
หลบหนีได้
ก็ต้องตบหลังมือนะ
หรือถ้าเราต้องการที่จะ ต่อสู้
ค่ะ
นะครับโดนจี้
โอ้โห
อื
อืม
ม
หลบออกจากวงโคจรของอาวุธได้
เหมือนเดิมเลยข้อสังเกตผมเห็นอยู่อย่างหนึ่งการบิด
อีก
ข้อมือนะฮะการหักล็อกข้อมือ
อืม
หัวแม่โป้งเราจะต้องอยู่ประทับอยู่บนหลังฝ่ามือใช่ไหม
ใช่ครับในการในการจับฝ่ามือเนี่ยถ้าเรากำไปทั้งหมดเนี่ยมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาหมุนได้ฟรี
ค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดเราล็อกเอาไว้
อืม
มันหมุนไม่ได้ละ
เออเออจริงจริง
อ่า
อืม
หลักสำคัญคือเอาเอานิ้วโป้งเนี่ยกดไว้ที่หลังหลังมือครับ
หัวแม่โป้ง หลังมือ
ค่ะ
อ่า
สิ่งแรกของการฝึกในสถานการณ์ที่ฝ่ายตรงข้ามมีอาวุธ
อ๋อ
นอกจากจะใช้ทักษะในการรับมือตามแบบฉบับของฮับกีโดแล้ว
โอเค
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ
ปึ๊บ
สติ
เอามือ
เพราะหากไม่มีสติต่อให้มีวิชาความรู้ทักษะความชำนาญมากแค่ไหน ก็ไร้ประโยชน์
จับปึ๊บ
ค่ะ อ๋อ
นี่คือการลักษณะจี้แบบว่าเผชิญหน้าแต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับคนทุกๆคนเลยนะฮะ
อืม
ครับ
อืม
ก็คือการจี้แบบที่มาจากข้างหลังหรือแบบที่ที่เราเ
เหมือนดูในข่าว
อ๋อ
ห็นบ่อยๆในข่าวว่าจับ คนบ้ายาเมายาบ้าจับ
คนเมายาบ้า
เออ
เป็นตัว
จับเป็น
เออเออเออ
ประกันอะไรเงี้ยมาจากข้างหลังเงี้ย
ตัวประกันครับผม ครับอ่ะ
แล้วส่วนมากเหยื่อจะชอบเป็นผู้หญิงด้วย
ใช่ครับ
ครับ
อืม
ในกรณีนี้นะครับ
ครับผม
ส่วนส่วนใหญ่ที่เห็นคือจะอย่างเงี้ยมีดจ่ออยู่ที่คอ
ค่ะ
ครับผม
อืม
แล้วที่สำคัญเลยคือคนที่เป็นเหยื่อเนี่ยจะชอบ
หันซ้ายหัน
หัน
หันซ้ายหันขวา
ขวา
อืม
โดยที่คนร้ายเนี่ยไม่ได้ทำอะไรแล้ว
อืม
มีดอยู่เฉยๆแต่คนที่ทำให้เกิดแผลคือตัวเอง
ตัวเราเอง
ดิ้น
อ่า
หันซ้ายหันขวา
หันไปหันมาพยายาม พยายามอย่าดิ้นเยอะนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
ใช้มืออีกข้างนึงเนี่ยเป็นที่เขาไม่มีอาวุธเนี่ยเป็นจุดสนใจ
อืม
พยายามเหมือนจะดิ้นให้มือนี้ให้เขา
นะครับ อ่า แล้ว
อืม
เกิดความกังวลไว้
ก็ที่สำคัญเลยเอามือเขาเนี่ยกดมือเขาให้ติดกับตัวเรานะครับกดให้ติดกับตัว
ค่ะ
ครับ
เพื่อเขาดึงไม่ได้
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราพยายามจะง้างออกเนี่ยถ้าเขาดึงออก
อืม อืม
คือถ้าเขาดึงออกเนี่ยมันจะปาดขึ้นไปเลย
ยิ่งหนักกว่าเดิมอีก
อืม
อืม
นะครับ
คือให้กดแนบติดกับช่วงไหล่กับอกเราไว้
ใช่ครับเนี่ยถ้าเนี่ยในลักษณะที่มีดมันต้องมาอยู่ตรงคออยู่แล้ว
ค่ะ
จับดันตรงมือไว้เหนี่ยวไว้
จับ อ่าเขาเขาพยายามดึงพยายามดึงอ่าดึง ไม่ไป
อ๋อ
นะครับ
อ๋อเพราะว่ามือเราก็กันระหว่างคางกับคอไว้ตรง
เออ
ใช่ใช่
นี้อ๋อมีดก็ขึ้นมาไม่ถึงอืม
ครับผมอ่ะ แล้ว การเคลื่อนไหวที่สำคัญเลยนะครับในขณะที่มีดเนี่ยปลายมีดมันเลยออกไปแล้วถอยเท้าซ้ายนะครับไปข้างหลัง
ไปข้างหลัง
ก้มตัวลง
อ๋อ
อ๋อ
ให้ชิดเข้าไปเลย
คือแทงเขาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ วงของเนี่ยตรงคอเราเนี่ยมีช่องว่างอยู่
ค่ะ
พอที่จะให้มีดเสียบเขาเองได้
อืม อ๋อมันมัน นี่นี่คือจุดบอดเลยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับคือถ้าเกิดเรารู้ว่าควรจะทำยังไงหนึ่งคือเราไม่เกิดแผล
อืม
ค่ะ
สองคือเราสามารถคือไม่ต้องรอให้ใครมาช่วยไม่ต้องรอให้ใครมามุงก็ได้
อืม อืม
อืม
ครับ
สำคัญต้องมีสติ
สติสำคัญที่สุด
ใช่
ครับกับการฝึกฝน
อืมวันนี้นี่ถือว่าถูกใจน้องพลอยเลยนะ
ถูกใจมาก จากเหตุการณ์เมื่อเช้านะ ถ้าสมมติน้องพลอยได้มาเรียนก่อน
อืม
พลอยว่าพลอยสู้ได้แน่นอนไม่ต้องรอพี่ปามาช่วย
อือหือ โหต้องขอบคุณอาจารย์สองท่านมากเลยเนี่ย
ค่ะ
ยินดีครับ
ได้ความรู้มาก
เนาะ
ครับ
แต่วันนี้ดูพี่ปาหงอยๆนะคะ
ๆผมไม่ไม่คือตอนเนี้ย
หลังจากที่ เทควันโดก็สู้ได้ยูโดก็สู้ได้ แต่พอมาเจอการเรียนวันนี้แล้ว
เว้ยวันนี้ เดี๋ยวไปเขียนหนังสือ ตัวเขียนไม่ตรงละกอไก่เนี่ยข้อมือสั่นไปหมดแล้วตอนนี้โดนหักไม่รู้กี่รอบ
<laughs>
ฮับกิโดมีเทคนิคการออกอาวุธในท่าที่หลากหลายกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ท่า และยังปรับเปลี่ยนพลิกแพลงได้อีกมากมาย ศิลปะการต่อสู้แขนงนี้จึงเป็นการต่อสู้ที่ใช้จู่โจมและทำร้ายคู่ต่อสู้ได้จริง จนเป็นที่ยอมรับให้ฝึกฝนอย่างกว้างขวางทั่วโลก โดยเฉพาะหน่วยงานขององค์กรรัฐบาลและเอกชน ทั้งหน่วยองครักษ์ หน่วยคุ้มครองบุคคล สำหรับทหาร เจ้าหน้าที่ตำรวจ และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย